สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 เมษายนนะคะ คุณได้เด็กถือเหรียญกลับหัว ส่วนเขาเป็นคิงถือคทานะคะ ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน ก็ความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้อาจจะยังไม่ดี 100%นะคะ แต่ว่าจะค่อยๆดีขึ้น คุณเองก็เริ่มที่จะมีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวคนรักนะคะ เริ่มที่จะให้ใจเขากลับนะคะ ทีละนิดทีละนิดนะ คู่ที่มีปัญหากันนะเมย์มองว่าหลังจากคืนดีกันก็ต้องอาศัยเวลาในการฟื้นฟูจิตใจนะคะ เป็นเรื่องปกติ แฟนคุณได้คิงถือคทากลับหัว เมย์มองว่าช่วงนี้เขาก็อาจจะมี ความใจร้อนเข้ามา หรือว่าการอยากจะควบคุมความสัมพันธ์นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับชาวสองที่เข้ามาดูนะ ต้องพยายามไม่เผด็จการมากเกินไปนะคะ หรือว่าเป็นผู้นำมากเกินไป เดี๋ยวปัญหามันจะไม่จบนะ มีพลังงาน don't stop นะคะ ความสัมพันธ์ยังไปได้อยู่นะคะ อย่าท้อถอย แล้วก็ retreat ก็หมายถึง เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ฟื้นฟูจิตใจนะคะ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะ